จังมื้อนี้ผมบอกตลาดถ้าผมไปเนาะผมก็บอกตี 3
ครับ
ตี 3กลับขึ้นมาฮอดบ้านก็เที่ยงบ่าย
อืม
ป่านเมียคนทั้งหิวนอนทั้งเมียมาฮอดมีเพียงก็ให้กินเพียงมีซ้ำใดก็ให้กินซ้ำนั้นบาดนี้เป็นหยังงัวน้ำแม่ห้อยจะกินยาดีมันหิว
มันหิวก็กินดีแล้ว
ครับเมียรถเมียล่ามาลงขอกหิวกิน
เออ กินดีเลย
อืม
บาดนี้หมู่คนไปเห็นหมู่คนไปซื้อโอ้กินยาดีกินยาดีซื้อมาอยู่น้ำพัน3 มื้อ 4 มื้อหางโตบ่กินบ่กินแล้วมันอิ่มแล้วมันบ่มันมาสนุกทุกสบายมันบ่หิวบ่อยากหรอกมันก็
อืม เออ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับเป็นเคล็ดลับของเพิ่นคือกัน
แม่นที่จริง
คันงัวกินหญ้าดีคนก็ซื้อกินดี
แม่นที่จริงนายฮ้อยบ่อยากให้อึดอยากเด้แต่ว่านายฮ้อยมัน
คนก็ซื้อไปเลี้ยงดี อา บ่มีเวลา
บ่มีเวลา
อา
แต่ละมุม
บัดนี้พอลงไปตลาดเอาหญ้าที่ให้มันกินซะ
ตลาดมันมาก แล้วมันก็ใส่แย่เนาะ
แม่นไปฮอดตลาดหงายน้ำเดินตลาดเจียกขี้เกียจเหี่ยวกินมัน
เออ
แม่มึง
เออ
ผู้ไปเลี้ยงผู้ไปซื้อมาเลี้ยงเห็นก็ว่าโอ้กินยาดีกินยาดี
เทียง
ผู้ลางคนไปซื้องัวพันกำหญ้าไปนำเนาะ
เอาตัวนี้
ไปป่อนใส่ปาก
แม่น
บัดได้แท้มันหิวมันเลยกิน
ข้อสำคัญที่เรียกซื้องัวแขวอย่าลืม
ครับ
เบิ่งแขว
เด้
ทุกโต
เบิ่งฮอดเที่ยวพุ่น
แม่นแขวแม่เขานี่บ่สำคัญเด้งัวเขาดองัวเขาหยวกเขาเอิ้น
แต่เขาเรียกเขาหยังเขาก็ถ่ายให้เบิ่งดอก
บางโตเขาจะได้ลูกตัวเดียวเขาคาถือมี
ครับ
เบิ่งที่แขวว่าแขวได้จักคู่
อา อา
แขวงัวถ้าแขวเต็มปากว่าที่มีจักเหลี่ยมมีแม่ก็สิฮู้จักกันดอกกันบ่มันแขวสองคู่สามคู่สี่คู่
เออ
อางัวน้อยก็สิได้แขวอีหลีสองคู่
สองคู่
คู่หนึ่ง ห้าแล้วที่ไปซื้องัวสาวจังซี่ซื้อมาในโค้งแขวมันโลนพอดี
ครับ
กินยาพอดีสุดโตลงก็มีนี่แต่ว่ามันก็เกิดอีกคือเก่าอันนี้บ่ใช่ปัญหาแต่ว่าข้อสำคัญคือให้เบิ่งแขว
เออ เออ
หนึ่งแขวสองหัวนมมัน
ครับ
งัวเฒ่างัวแก่ให้เบิ่งหม้องหันบ่ต้องเบิ่งเขาเขานี่บ่ใช่ประเด็น
หัวนุ่มคันให้มันมีสีเต้า
หัว ลั กษณะของหัวนมมันเป็นจั่งใดพ้อ
นมต้องมีสี่เต้ามาตรฐานอย่าให้มีนมติ่งอย่าให้มีนมเกิน
อา บ่อั่นงัวเฒ่านั่นแหม
งัวเฒ่านม
นมยานบ่
มันจะเป็นตุ่มๆตะปอดแปดๆที่
ที่หัวนมมัน
แม่นที่หัวนมถ้านมงัวสาวมันก็สินี่ละจังซี่แหละงัวสาวสิปอด
อ๋อมันสิใสว่าเถาะไป
ซ้อยๆสิบ่ทันมีจุด แม่นสิบ่ทันมีจุดด่างดำงัวเฒ่าสิเป็นจุดเป็นตุ่มเป็น
เออก็ธรรมดาแล้ว
อ๋อ
ครับนั่น
หัวมันได้
เป็นย่น
คือ
ๆ เนาะ งัวเฒ่าเออ
แม่นเป็นย่นๆแล้วก็สิตุ่มตะปอดแปะนั่นคือลูกกินดูแล้ว
ครับๆ อ๋อ
แขวอย่าลืมเบิ่งแขวสิซื้องัวน้อยงัวหยัง
อืม
หยุดหยุดหยุด
ก็สร้างแขว
มันสิย่านค่ะ
แขวว่องแขวบ่ดีแขวส่ำใดแขวนี่คือปัจจัยสำคัญบ่เฮามาเลี้ยงมันต้องกินหญ้าเฮาต้องการความอ้วนความใหญ่ อันแขวบ่ดีนั่นแหละหมายถึงว่าลูกหินลงสีบ่ดีแล้วตัวนั้นอนาคตกินก็กินบ่สูงหมู่
อืม
สิอ้วนสิพี่ก็สิลำบากกว่าหมู่จักหน่อย
ครับ
เจ้าของบ่กล้าตีเบิ่ง ไปซื้อน้ำเพิ่นซื้อน้ำห้อยใดก็สั่งให้เพิ่นตีให้เบิ่ง
ให้เพิ่นตีให้เบิ่ง
อืม
แม่นนั่นคือหลักการไปซื้องัวมาเลี้ยง
เฮาไป